ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่กําลังสอบบอกเลยเลยว่าติวหนังสือทุกมือแหงหลังจากที่สอบเสร็จแล้วจังสิพาแม่มาเที่ยวไทยกรจากนั้นก็นจังกลับเล่าพร้อมกันกับแม่ในช่วงปิดเทอมใหญ่นั่นเองบอกได้เลยว่าข้อสอบของปีนี้ค่อนข้างที่จะยากแหงทุกคนต้องได้เตรียมติวข้อสอบอย่างหนักเลยชาที่ยากแหงก็คือวิชาข้อสอบกลากน,นั่นเองทุกคนแต่ยังดีที่ว่ามีรุุดเลือนหลุดอายค่อยๆติว่วยกันอยู่และยากถัดมาก็จะเป็นภาษาอังกฤษแนะทุกคนน้องเอ๋เปคนหนึ่งที่บ่กค่อยเก่งภาษาอังกฤษเลยแต่ว่าในแต่ละคนาอ่งข้ ที่จะติวสอบหนักแหงแทจบจะไม่มีเวลาเลยขอ,อโทษน้หลายเด้อบางทีก็อาจจะได้ท้ายคิปลงให้เปิดเรื่อยๆตอนนี้กำลังสอบจัหได๋กับสู้ๆเด้ออนาคตที่ดีแทนแรกๆรกับู้สึสว่กบ่ยากเลยทุกคนแต่ว่าพอสิสอบนี่แหละเออจังหว้วมมันยากขึ้นยากขึ้นแต่ก็บเปไปอย่างเนาะสู้ๆค่อยๆผ่านไปบางคนก็มกกักจะถามว่าแล้วภาษาไทยเด็น้องตุ๊กตาได้อยู่ว่าภาษาไทยพอเขียนได้เขียนเก่งอยู่เด้อการสอบก็จะมีทั้งภาษาไทยแนงกิดแนทุกคนแต่ว่าจัหนด๋ก็คิดฮอดบ้านขนาดเลยคิดฮอดอีเม่ทุกคนคิดฮอดกับเขาอีเมะ หาเพื่ออจะเอากำลังใจคิดฮอดอีพ่ออีแม่คิดฮอดไอ้คิดฮอดน้องคิดฮอดเอ้ยสายและที่สําคัญก็คือคิดฮอดอาหารบ้านๆนะทุกคนอย่าไปเก็บเห็ดจะกินแกงเห็ดจะกินแกงนองไหมเห็ดแนวกินกับอีแม่อจากินข้าวฝีมืออีแม่อจากินกับข้าวฝีมืออีแม่ขนหน้าเลยอีแม่ในบังคิดม่อยากสิบอกอีแม่เด้อว่าลูกหักอีแม่อีพ่ออะไรเด้ออพ่อโดนลูกกระชิ่ดก้อนแล้วแล้วกระชิ่ดกินอาหารบ้านๆแบบ พร้อมหน้าพร้อมตาช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเตรียมสอบนะทุกคนเนาะมีอย่างก็ค่อยๆเฮียนหูไปปีนะ้าเดือนมิถุนาน้องเดือนมิถุนาก็จะขึ้นปี3แล้วแลวน้องเอ็งกับููสึกว่าในช่วงเวลานี้โคตร่านไปไวเลยลกับโบหูซึกเสียดายเลยที่ว่ามีโอกาสด้ไปเฮียนต่อยูุไทยรู้ซึกตีใจและเป็นโอกาสที่ดีเสมอบางคนก็มักจะว่าวา่าการใช้ชีวิตยุไทยคือสุขสบายดีแท้บอกเลยว่าบได้สุขสบายเลยเด้อการใช้ชีวิตยุไทยทั้งเฮียนแน่ทั้งทายคลิปแน่ทั้งหาเงินแน่บอกเลยว่ามันโบแมนเรื่องง่ายๆแหละโบได้ ยยางเลมันจะแตกต่างจากบ้านเฮากระต่อนที่ว่าเวลาที่เฮาอยู่บ้านเฮาจะใช้ชีวิตแบบบ้านๆในการหาอยู่หากินการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสวยอีพออีแม่แต่ว่าพออยู่ประเทศไทยพออยู่ยุดยาพออยู่มหาลายัยมันก็จะเป็นอีกชีวิตอีกแบบหนึ่งที่เฮาจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ต่างแค่ว่าเฮาบริใช้ชีวิตแบบบ้านๆนั่นเองสิ่งง่ายๆว่าเป็นกันเอาตัวรอดในกลุ่มนั่นเองทุกคนอาชีพหลักๆของครอบครัวก็คือการกีดยางพารานั่นเองพอสมศักดิ์เพิ่นไปคนขยันแห่งเด้อเพิ่นไปคนเรียบงายอยู่งาน อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ตอนไดยูลาวเนอได้ทายไว้เนอในช่วงหน้าหน,นาวนั่นเองก็เลยทายคลิปบ,บรรยากาศมาให้ทุกคนเบิง้งส่วนคลิปนี้กับกบมียังหลายทุกคนเนอมีโอกาสไดทายให้ทุกคนเบิ้งเนะเป็นการเล่าประสบการณ์ชีวิตในการเฮียนต่อ,อยุทายและเป็นวิด,ดีโอทีอยูบันบานไดทายมาให้เบิ้งเด้อถ้าหากเราผที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์กดติดตามไปกำลังใจให้น้องทุกทายคลิปต่อไปในเด้อหรือถ้าหากว่าไอ้ไอ่คนใดเอื้ออคนใหนเนะที่เป็นคนไทยที่อยู่ทางฝั่งไทยเนะที่อยากจะแนะนำการใใชช้ชีวิตนประเททศไทยยกม แนะนำบอกกันในเดอ้อใตนน่หลายที่เข้ามาครับสมคลิปนี้ขอตลาไปก่อนสบายดี